ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่บูมพี่บุ๋มพี่พีชจะมาดูไหม
พี่พีท พี่พีท
พี่พีชพี่พีชดูไหม
พี่พีชเปลี่ยนไป
เขาบอกว่า
พี่พีทถึงบ้านหรือยังก่อน
หรอ
เขาบอกว่าว่าที่เจ้าสาวหมื่นล้าน
เออ
ว้าย
พ่อกับแม่ก็คุยกันแล้วเด้อก็คือยอมรับในลูกสะใภ้คนนี้
เธอ
แต่ตอนแรกได้ข่าวว่าไม่รับ
เรา เฮ้
จริงไหม
เรานี่ทำไมรู้ดีเลยขนาด
เอ อ
เออตอนแรกเขาบอกไม่เอา
นั้นน่ะ ฮะ
เธอจะมารู้เยอะกว่าฉันไม่ได้นะ
คนเนี้ย
เพราะฉันเป็น FC พี่บุ๋มค่ะ
อันงั้นเรื่องราวมันเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เออ
เรื่องราวอ่ะ
อ่ะ โป๊ะนะโป๊ะนะเราไม่ได้อ่ะ
เรื่องราวก็คือฉันน่ะ คิดว่าพี่บุ๋มอ่ะเป็น
พี่พีทออกกล้องอะไรใคร
เป็นพรีเซนเตอร์
อยากเห็นพี่พีท
โรงพยาบาล แต่พี่บุ๋มบอกมันบ่แม่นพี่บุ๋มบอก
เออ
พี่บุ๋มบอกว่าไม่ใช่ลูก
ไม่ พรีเซนเตอร์โรงพยาบาลมีหลายแบบนะเธอ
มันไม่ใช่พี่บุ๋มบอกว่าช่วยเขา
คือ อ๋อช่วยเขา
อืม
ไม่ใช่ไปรีวิวเป็นผู้ป่วย ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ เออ
แต่พี่บุ๋มสวยมาก
แล้วเขาบอก แล้วทำไมทุกคนเรียกพี่พีทอะ
โอ้
ในไลฟ์เหรอ
เดี๋ยวพี่พีทก็จะมาดูไง
รอรอรอ
เธอจะให้พี่พีทมาเหรอหรืออะไรกันนะสาว
แล้ว แล้วพี่พีทเขาก็ขยันเซอร์ไพรส์เนาะขยันเซอร์ไพรส์อะไรนักหนา
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วของเนี่ยเก็บเต็มหมดบ้านหรือยัง
เอฟที่คาดผมพี่กบ
เออ ซื้อของก่อนเดี๋ยวค่อย F
ไม่ใช่พี่
เออ
ที่คาดผม
กบ
อ่ะเดี๋ยวจะพูดถึงพี่พีทแต่ว่าตอนนี้ให้กดตะกร้าก่อน
กบเขาย่อมาจากกบแก้มบุ๋ม
อ๋อ
โอ
อ่ะ
้
แก้มบุ๋มย่อไปกบตอนนี้ไปกลายเป็นกบแล้ว
อ๋อ อืม
เข้าใจไหมคะประมาณนั้น นี่เราติดตามจริงไหมเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
ฉันว่าเริ่มไม่ใช่แล้วเรื่องเนี้ย
ขอโทษ
เอาอย่างนี้จะถามเธอ
เดี๋ยวขอโทษได้ไหมล่ะ
แก้มบุ๋มเนี่ยเข้าวงการตอนอายุเท่าไหร่ ถ้าเธอเป็นแฟนตัวจริงเธอต้องรู้
ไม่เขาบอกว่า
ฉันถามกลับฉันถามเธอได้ไหม
ข้างรักไม่ไหว
ฮะ
ตอนสมัยนั้นเหรอ
ช็อตเขาบอกว่าช็อต
ไม่คือเอา เอาฉันมาฉีกอะเธอ
เออ เออ
ก็เธอบอกว่าเธอตามมาเธอ
ตาม
เธอ เดี๋ยวก่อน เธอ เธอเรียกรุ่นพี่
สองพันแล้วค่ะ กดกิ่งแล้ว
เธอเรียกพี่แก้มบุ๋มเธออายุเท่าไหร่ก่อน เธอเรียกเขาอ่ะ
เออ
เออ
คุณพี่คะ
เกียรติไงคะให้เกียรติ ป้าฉันยี่สิบสี่ห้าเองเนาะ
เออ
อายุหรือว่า
สลับเลย
ใช่เหรอ
อายุ ไม่เธอแล้วให้เธอไม่ให้พี่บุ๋มแกล้งฉันน่ะ
ไม่ได้แกล้งเลยนะคะ เธอใครว่าหนูแกล้งบ้าง ชอบดูตอนแกะหอยมุกค่ะ เอ้า
เออ
อหย่างกะ
เออ สมัยนั้นนะ
เลิกแกะเหมือนเลิกแกะไปนานแล้วนะ
ไม่หอยหมด
หอย
หอย
อ๋
หมด
หมด หอยหมด
อ
คิวเมย์ไม่สั่งหอยอะ
สั่งแล้วเนาะ
เออ
มันเดินทางมาไกลอ่ะ
เล็บใครตัดเล็บที่เนี่ยเมื่อกี้หยิบโดนเล็บอะบนโต๊ะมีเล็บนี่เสร็จเล็บใครสารภาพมาใครตัดเล็บ
เออ
ใครมาตัดเล็บแถวนี้
ใครตัดเล็บบนนี้
ต้องเป็นเล็บกระเทยแน่นอน
เล็บแข็งมากแข็งแรงมากค่ะ
เออ
ไม่รู้ใช้อะไร
เฮีย ฉันน่ะคุ้นเสียงคุณแม่มาก
ยังไง
หา
เขาคุณแม่อะเสียงคุณแม่อะ
เสียงคุณแม่อะไรเขาเป็นน้อง
คุณยังไงขับเอาเหรอ
เอ้า ไม่เวลาเสียงอะเวลาแซวในไลน์
อ๋อ
เล็บคิวเขาบอก
อืม
ไม่ใช่เนาะ
แล้วก็แก้มบุ๋มเนี่ยได้ฉายาว่านางเป็นนักปั้นนะ
อ่ะจริง
คือปั้นทั้งครอบครัว ดังหมดล่าสุดคุณแม่ก็คือดังกว่าแล้วนะ เชิดไปแล้วนะ
แม่นั่นปล่อยเขาออกไปท่องเที่ยวเขายังบอกว่าแม่ไปทำงาน
เอออยากเที่ยว
ทำงานอะไรเอ่ย
อยากเที่ยวกับแม่เนาะ
แล้วแบบ
เพราะอะไรเพราะว่าคนที่อยู่ข้างแม่หน้าตาดีทุกคนเนอะ
แม่คบแต่เพื่อนอายุยี่สิบ
และเดี๋ยวนี้คบแต่ฝรั่ง
อืม
ผมจะโอ้โหเลิศ
หน้าตาดีทั้งนั้นงงมาก
โกยโกอินเตอร์ไปอีก
อ่ะ
แต่นางไม่กินเหล้านะ ไม่ดื่มไม่ดื่ม
ใช่ไม่กิน
แต่มาลดีฟ
เขาถามว่ามาขายอะไรคะ
เออ เราเข้าเข้าเรื่องขายของได้หรือยัง
มาขายอะไร
ไม่ไม่ขาย
ไม่ขายหรอกอาจจะกดตะกร้าก่อนเนาะ
ฉันไม่ขายจ้า ฉันมาคุยกับพี่บุ๋ม
ขายเถอะค่ะ
ขายก็ได้อะ
อ่ะ สรุปให้ขายหรือไม่ขาย
ขายขายก็ได้
เออ
ก็คือวันนี้เรามากับเจ้าแม่ไลฟ์สด
แล้วฉันมองอ่ะ แบบ ขายเถอะ ไม่ขายจริงเหรอ
เธอฉันมากับเจ้าแม่ไลฟ์สดวันนี้เรามีทั้งหมดสามสิบตะกร้า
เออ
ตะกร้าละห้าร้อยออเดอร์
สามสามสิบตะกร้าเหรอมันเยอะอยู่นะ
อืม สามสิบตะกร้าเลยเหรอ
ฉันจะ
เยอะอยู่นะ
เรามีกี่ตะกร้าก่อน
ฉันจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าตำนานคือตำนานเรามากับพี่แก้มบุ๋มทั้งทีเราจะ
กดดันละ
โอ้ย
โซเอาทุกตะกร้าวันนี้
เออ
ไปบอกในด้อมสิ
ไม่แต่ราคาจะต้องได้
ราคาจับต้องได้
อ๋อ
ราคามันสะดุ้งเกิน
แล้วทุกคนจะตกใจค่ะ
ฉันอยากจะรู้ว่าวันนี้ให้นางขาย 990นางจะขายได้หรือเปล่า
เออ
เอาไม่ได้ละ
อ่ะพี่บุ๋ม
ไม่ขายจะขายร้อยเดียว
เออ
อุ๊ย
โอ้ย
เออ
แรงเนาะปรึกษากันบ้างหรือยัง
ไม่ปรึกษาขายร้อยเดียวเอาอันนี้ไปด้วยหนึ่ง
เธอคิดว่าเธอคิดว่าฉันได้กำไรเหรอรอนิดนึงอ่ะ
กำไรเอาไว้ทำไมอะคะ เราเอาไว้นี่ค่ะ
เออ
เอาไว้กอดนอนเล่นอยู่ในโกดังไงคะ
คนพูดชื่นชม ชื่นชมเราเราไปหาแฟนรวยพอจบ แล้วเราขายของถูก
อุ้ย
เออ
ต้องบอกเทคนิคแล้วแหละว่าหาแฟนรวยหาจากไหน
อ่ะ เฮีย เฮียหยุด
ใครอยากรู้เรื่องนี้
ทำไปเรื่อย
ไม่เอา
ให้กดตะกร้าก่อนเอาใหม่ไม่เอาอะไร
กดตะกร้าก่อน
คือมึงปรึกษากูก่อน
มีแต่คนมาเป็นว่ากำลังทาครีมเซรั่มตัวนี้พอดีกลิ่นหอมมากค่ะใช้อยู่
เออ จริง
เราจะให้ทุกคนกดก่อน แล้วเราจะให้พี่บุ๋มอะ
ตอนแรกยายแกมบุ๋มไม่รับงานนะนาง
ซึ่งมีตะกร้าเดียวด้วยซ้ำเขาบอก
นางบอกว่าขอใช้ก่อน ไม่เห็นผลก็คือไม่รับหรอก
ใช่ รับอีกทีหนึ่งวันเนี้ยเพิ่งรับตอนสามโมงเย็น
ไม่ใช่นางจะรับอะไรง่าย ๆนะ
ฉันเป็นฉันเป็น
นึกออกปะ
FC เขา
ไม่ค่อยจะรับอะไรง่ายๆแต่ช่วงนี้ร้อนเงินก็เลยรับ
อืมพูดไปเรื่อยเลย
อืม พูดไปเรื่อยเออ
สูงเลย
อะไร
หายแล้วค่ะกลับมาแล้ว
มันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง
นี่ไงคุณพี่พูดไม่จริงไง
มีคนถามว่าเด็กใช้ได้ไหมคะ
เด็กอายุ
เด็ก
เอ้า
เท่าไหร่อะคะ
จอมายังมา
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว ทุกคน
สามขวบเด็กสามขวบใช้ได้เธอ
ไม่ต้องต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงบอกว่าสามขวบ
ทำไมเธอต้องไหม้ก่อนล่ะ เธอจะขัดฉันทำไม
ไม่วันเนี้ยจะบอกทุกคนนะ เอาหาไม่เอายอด
จริงเหรอ
เออ
ฉันอยากได้ยอดขายอยู่นะ
คือจริงจะบอกว่าที่เราเคลมว่าสามขวบเพราะว่ามันไม่มีสารอันตราย
เออ
ใช่ค่ะแต่จริงๆคือเด็กก็คือห้ามใช้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเร่งผิวใสนะคะ
อืม
เออ แค่นี้แหละ
เด็กยังผิวดีอยู่ลูก
เออ
ไม่ต้องรีบ
ให้ผิวแข็งแรงหน่อย
นะ
อืม
ตัวนี้จริง ๆ อ่ะ ฉันเคย ฉันเคยขายไปแล้วรอบนึงเป็นสีแดง
ใช่
ขวดสีแดงเนาะ
เออ ให้ให้พี่บุ๋มเล่าว่าเราเจอกันตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเราหน้าเหมือนกัน
เออ หืม
เราชอบพูดอะไรไม่ปรึกษาก่อนแล้วฉันช็อตนะนึกออกมามัน
ใคร เขาเนี่ยใครก่อน
กระเทยเพอเจอร์และอีดอกนี่เพอเจอร์อีก
เขา เขา
เนี่ยอยู่กับกระเทยเยอะ
ค่ะ
อยู่กับอีพายุเยอะ
เออใช่
เลิก
อีนี่คือป่วนมาก
อยู่ดีๆเขาอยากพูดอะไรเขาก็พูดขึ้นมาเลยลอยนึกออกปะคือเคยใช้ตอนที่เป็นขวดสีแดงที่มันเป็น
ตื่น ตีสี่ยังอยู่เลย ใช
เออ
มะเขือเทศ
่ เออ แล้วตอนนี้ของปลอมเต็มตลาดเลย
ฉันเห็นทั่ว
คืออย่าง
เพราะว่าเป็น
อืม
นี้
สายชอบเดินสำเพ็ง
เรียกได้ว่าเราทำการตลาดไว้ให้ของปลอมขายตอนนี้ของปลอมขายหกสิบห้าบาท
เออ
ขายได้ไง
ใช่
แล้วขายได้เป็นหมื่นด้วยนะ
พี่บุ๋ม พี่บุ๋มอันนี้เรื่องจริง ตอนนี้ของปลอมยังมีอยู่
ก็เลยงง
แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่
สูตรใหม่
ที่มีสามตัวอยู่ในนี้
อืม
ก็คือมีทั้งตัวของไฮยา มีตัวของคอลลาเจน แล้วก็ตัวของวิตามินซี
อืม
อยู่ในนี้รวมกันเลยแล้วมีเม็ดบีใช่ไหมใช่ ขายขายพี่สั่งแล้ว เอ้าขายแล้ว ไม่โปค่ะใส่กางเกงขาสั้น
อ่ะให้เอาวางทับแขนค่ะ
อ่ะก็ได้ ใครจะกดกดเลยเพราะว่าปกติเนี่ย
อ่ะไงต่อ เออ
990 บาท ใช่ไหม990 บาท วันนี้เอาไปแค่ เขาเอาขายสังคมเนาะวันนี้เนาะแล้วก็ค่อยไปหาแฟนรวยอีกทีเดียว
ใช่เอาสังคม
อีกรอบหนึ่ง
ใช่
เอาไปแค่หนึ่งร้อยบาท
ให้หน่อยก่อนตอนนี้ขี้เกียจทำงานแล้วเนาะ
หนึ่งร้อยบาท กดกระดิ่งไหมล่ะ
เลิก
หนึ่งร้อยบาท
ถูกมาก
ถือว่าวันเนี้ยเรา
ฮะ
ต่อ
เอา
ตะกร้าให้หน่อย
จะบอกว่า
หนึ่งร้อยบาทไม่ว่า
เออ
เอาสบู่ไปด้วยอีกตัวหนึ่ง
อืม
ซึ่งสบู่อันนี้ราคาปกติก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท แต่วันนี้เอาไปเลย
อืม
จบ สบู่ช่วยเรื่องอะไรคะ
สบู่ช่วยเรื่องผลัดเซลล์ผิวโดยเฉพาะค่ะ
เข้าใจไหมคะสาว
อ่ะเพิ่มต่อหรือช็อต feel ช็อตไมค์
เออ
ทำไมพี่ช็อตนะคะ
เกียร์
อะไรวะ
นี่คือ
มีคนบอกว่าปากบอกเจ้าของเจ้าของแบรนด์ว่ารักกบจ้างกบวนพรีเซนเตอร์นะคะ
คุณซาซา
เออ
ไม
แคท
ตอบ่สิ
ถามก่อนว่าว่างไหมล่ะ
ขอรับไว้พิจารณาประชุมกับ
ว่างไหมล่ะ เพราะว่าเขาอะ
ผู้บริหารระดับสูงวันนี้
โอ๊ยมันฉีกแล้วอ่ะ
ตั้งแต่เขาอะเป็นว่าที่เจ้าสาวอะไม่รู้ว่าเขาจะว่างไหม
อุ้ย หอม
เออ
บางทีเขาอาจจะว่างแค่เล็บก็ได้เธอ
เธอฉันว่านะตอน
ว่างแค่เล็บเลยอะ
ว่างแค่เล็บก็คือเป็นพรีเซนเตอร์แบบผู้คนจองหมดแล้วเหลือแค่เล็บ
อ๋อก็จริง
เออ น่าจะจริง
เหลือลูกตาขาวว่างอยู่ค่ะใครจอง
เออ
ก็อยากเรียนกันได้อยู่
เขาแบบเออ
อ่ะตัวนี้เอาไปทาเอาไปถูตัวนะคะ
อืม
ถูหน้าไม่ได้เนอะ
ไม่ได้ค่ะ
อย่าถูหน้านะใครได้ไปแล้วอย่าเอาไปถู
คนเข้าใจผิด
เอาไปถูตัว อย่าถูหน้า
อืม
เก้าพันแล้วนะ
นะจ๊ะสาว
ไม่ไม่เปิดตัวมาเก้าร้อยเก้าสิบวันนี้ร้อยเดียว
คุณฝากไว้ก่อน
ใช
อืมแล้วไม่ขายอย่างเงี้ย
่ ร้อยเดียว
ร้อยเดียว แล้วปกติสบู่ถ้าเกิดเราขายแยกก็คือร้อยยี่สิบเก้าบาท
ใช่
ใช่ค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้า
หรือว่าไม่เคยมีขาย
ร้อยยี่สิบเก้าบาท อะไรนะคะ
ปกติขายคือร้อยยี่สิบเก้าบาทเลย
ขายตอนแรกขายฉันอยากได้ตังค์ก็ขายสี่ร้อยร้อยยี่สิบเก้าได้กำไร
ใช่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
จะขายสี่ร้อยเลยเหรอแม่
ตั้งเยอะ ฮะ
จะขายสี่ร้อยเลยเหรอตอนแรก
ร้อยยี่สิบเก้าตอนแรก
ร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนแรกเธอหกสิบ
เออ
แม่
กรัม
ตอนแรกถ้าจะไม่แถมสบู่โดนด่าก็เลยเออแถมก็ได้
เออ
ไม่แต่เขาไม่ได้มีแค่นี้ ใครซื้อวันนี้ ซื้อคู่นี้ไปใช่ไหม แล้วสมมติว่าเธอไปปักตะกร้า แล้วเธอทำคลิปหนึ่งแสน
อืม
อืม
ได้อะไร เราไม่ช่วยกันเลยเหรอ
ได้ตังค์
อะไรวะ
หนึ่งแสนได้หนึ่งพันบาท
ทุกคน เหมือนฉันนั่งไลฟ์อยู่คนเดียว คนนึงเล่นโทรศัพท์คนนึงเหมือนมองแบบเอ
ไม่
เธอ
อืม
เขากำลังปั๊มหัวใจ
ตอนนี้ตะกร้าหมด ฉันกำลังปรับให้โย
เขาปั๊มหัวใจให้แม
อ๋อโอ่เค
กาหมด
เธอใครจะเอากดเลยเพราะว่า
โอ้ย
เธอเอาอันเนี้ยคู่เนี้ยเธอซื้อไปใช่ไหม เธอไปปักคลิป เธอไปทำแบบสมมติว่าเออแล้วก็ถูตัวอ่าอยู่กลางแดดปุ๊บคลิปเธอเกิดถึงแสนปุ๊บ
เออ
เธอได้กลับไปหนึ่งพันบาท
เออ
ใช่ บางคนลงคลิปแบบโบโบเบเบ้อย่างเงี้ยล้านวิวก็คือได้หมื่นบาทนะจ๊ะ
จริง
คือเพิ่มด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
คิว เราไหมล่ะ
ล้านหนึ่งห้าพัน
อะไร
เอ้า
ล้านหนึ่งห้าพันค่ะ
ล้านหนึ่งห้าพัน
ทำไงไอ้ทำอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่รู้
ถ้าสิบล้านได้หนึ่งหมื่น
ล้านหนึ่งได้ห้าพัน คืออะไรอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่สิบล้านวิว
เอาใหม่เอาใหม่
จากวิวอะเหรอ
ได้หนึ่งหมื่นเอาใหม่
เอาใหม่เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่จูนก่อน
อ๋อมัน
ก็คือไม่ไม่ก็คืออันเนี้ย
โอ้ย
ไม่ได้อ่านรายกลุ่ม
เรียวเรียว
ยาย
เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่ง
ฉีดเธอทำไมยังไง
ล่าสุด
เอาเหรอ
ขออีกรอบหนึ่ง
อุ้ย โอ
อ้าว
หนึ่งแสนคลิป
โอเค
อ้าวยาย
ได้หนึ่งแสนวิว
ยายยายคนนี้พูด
I I I love TikTok I love TikTok I love TikTok
ไม่รู้เรื่อง
หาทำมากอะ
อ่ะต้องถามก่อนว่า
สรุปว่าเท่าไหร่คุยกันก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาอย่าพูดช้า
แล้วชัดด้วย
ก็คือ
ไม่ตอนเขาเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่มเพิ่มให้ได้เยอะขึ้น
ก็คือว่าก็คือว่าอันเนี้ย พอทาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ซึมเร็ว
อืม
ดูสิ แห้งแล้วเมื่อกี้บีบไปอย่างเยอะเห็นปะแห้งแล้ว
มีคนบอกว่าเจ้าของดูงงๆ เขามาคอมเมนต์
งงจริงไหมวันนี้
เอางง
งงความสวยแก้มบุ๋ม
เออเออ
เออ
ไม่
ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่สักอายุหกขวบ
เออ
โอ้โห
ใครอายุหกขวบก่อนกัน
เฮียดูหน้าเฮียก่อนนะ
กูยังไม่เกิดเลยตอนนั้น
หา
เรื่องแรกที่นางแสดงคือเรื่องอะไร เธอ FC
เธออะพยายามยิง
คนถามมารู้หรือเปล่า
ไม่เธอ พยายามยิงคำถามมาให้ฉันเพื่อให้ฉันช็อตใหม่
เออ
แต่ฉัน
ก็อ้าวไม่ใช่เธอเปิดเรื่องมาว่าเธอเป็น FC ไง
อ่ะแฉดีอะ
ใช่ฉันเป็น FC จริง
ฉันก็อยากรู้ว่าเธอตัวจริงไหมเธอต้องรู
ฉันน่ะดูคลิปตอนที่พี่บุ๋มมาเขาไปคีบตุ๊กตากับพี่พีทที่เซ็ตพอยต์เกม
้
อ่
หมื่นหนึ่ง
แสดงว่าเพิ่งติดตาม
า ดูคลิปเดียวปุ๊บเป็นแฟนคลับเลย
แล้วก็แล้วก็ไปอะไรนะ
เออ
ซื้อลอตเตอรี่มาตรวจ
อ่า
เออ
แล้วก็ไปเที่ยว
แล้วถูกรางวัลไหมคะ
ถูก
เอาถูกด้วยเหรอ
ถูก
อ่ะแสดงว่าดู
ถูกเยอะไหม
ไม่เยอะ
หืมถอนหายใจทำไม
รางวัลที่สี่กับที่ห้านี่เยอะไหม เยอะนะ
เหรอ แล้วก็อะไรอีก
เธอโกหกอ่ะน้องบองช่วยด้วย
แล้วก็อะไร
น้องบอง
ทีนี้ไม่ต้องพูดก็ได้ไม่ต้องพยายาม
น้องอันนี้ไม่ต้อง
เออ
เข้าใจปะอะไรไม่รู้ก็คือบอกไม่รู้จบ
พยายามใช่ไหม ไม่แต่ชอบ แต่ชอบพี่บุบจริง
เออ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเราเคยเจอกันเมื่อสองปีที่แล้ว
ใช่เขาเมื่อกี้เขาบอกว่า เราเคยเจอกันอะตอนนั้นที่เราไปปั้นดินเผาอะนี่ก็ฮะดินเผาคิดก่อน
เออ ใช่
ดินเผาที่ไหนวะ
ก็คือตอนตอนตอนขวดแดง
ฉัน และฉันก็คิดแค่คำว่าสัมมกรเนี่ยมันยากเย็นเหลือเกิน พูดไม่ออกไม่ออกสักที แต่ก็คือสัมมกรจำได้
เออ ใช่
นั่นแหละ จบเรื่องเงียบ
อืม
สั่งแล้วค่ะจ่ายแล้วค่ะ
เอ
เธออย่าลืมไปปักตะกร้านะเผื่อเธอจะได้มีแบบค่าแบบ
อตอนนี้
วันนี้
นู่นนี่นั่นอีกนิดนึง
จะบอกว่า
ว่าอะไรคะ
อืม
เรามีส่วนลดถึง 0.01 บาท
จริง
คืออะไรอ่ะ
อีดอกเอาฟรีไปไหมล่ะ
ราคานี้มีอยู่จริงพี่บุ๋มก็คือว่าคนที่เป็น
เออ
account ใหม่เขาจะกดได้ 0.01
ขอดูโทรศัพท์เครื่องที่กด 0.01 ได้
อ๋อคิดว่าลดแค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งบาท
ใช
หน่อยอยู่ไหน
ได้จริงๆนะ
่
จริงเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จะให้ดูจะให้ดู
ฉันทำได้
เสียแค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งบาท
มีคนถามว่า
อ่ะลองกดลองดูลองดู
ฉันทำได้เพราะมีอันหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้
มันลดไป 99%ตอนนี้ทุกคนดูที่โทรศัพท์ก่อนเลยว่าใครได้ราคาเท่าไหร่
เอาไม่ได้ละ
บางคนได้ 25 บาท ก็ไม่ต้องเสียใจ
อืม
เอาแอคหลุมมาสิ
จริงปะเนี่ย
จริง แต่ถ้าใครได้ 0.01 แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึง เธออย่าเพิ่งกด
ไว้เฮีย
เธอกดบวกอีกชุดหนึ่ง เธอจะจ่ายได้ในราคาแค่
ฉันได้
50 บาท
พี่บุ๋มได้เท่าไหร่
จริงเหรอ
เธอมันเวอร์มากเลยนะ TikTok อ่ะ
หาก่อนนะลืม
ส่งฟรีอีก
อ่ะลองกดดูซิ
เดี๋ยวฉันลองกดสิ
โอ้
ฉันได้หนึ่งร้อยบาทอะเพราะว่าฉันเคยสั่งบ่อย
เธอเป็นสาวช้อปปิ้งใน TikTok หมดเป็นล้านแล้วเนาะเออ
ใช่ ใช่ ฉันเป็นคนแบบชอบกดจ้า
ซื้อชิ้นเนี่ยเดี๋ยวๆๆมันมี
เออ
ปึ๊บ
เซตสามด้วยอ่ะ
กด
ไม่นับไม่นับเนอะ
ก็คือแสดงว่าพี่
เขา
อ๋อ มันมีอย่าง
บุ๋มอะ
แนะนำ
อื่น
พี่บุ๋มมาชอบช้อปปิ้งจ้า
เฉยๆ
อ๋อ
เธอฉันฉันทำไมฉันร้อยยี่ทำไมฉันร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
เอา
มีค่าส่ง
ทำไมวะ
อย่างนี้
มีค่าส่ง
ต้องอธิบายก่อนนี่
เฮ้ยทำไมฉัน
เออ
นางบ่นแล้วว่านางได้ทำไมได้ร้อยยี่สิบเจ็ดวีนแล้วนะวีนฉันแล้วหนึ่งแล้วนะ
เยอะกว่าคนอื่น ทำไมอ่ะ
มีค่าส่ง
บางคนได้ร้อยสามสิบเจ็ดเพราะอะไร
เก็บคูปอง
เธอไม่ได้กดส่วนลดส่งฟรีไง
อ๋ออ่ะ กดเข้าตะกร้า
มันมีคูปองส่งฟรีด้วยนะคะทุกคนค่
เออ
ไม่มี
ะ
ไม่มี เออก็ได้แค่นั้นแหละ
อ้าว
แล้วหรือข้างบนมันมีมันมีกล่องแดง
ต้องไปกดรับคูปองก่อนนะแม่
ใช่ น่าเห็นไหม
เขาถามว่าเซตสามแถมสามกดได้ไหมคะ
กดได้เลยเจอราคาไหนก็คือกดได้เลย ถ้าเจอเซตสามแล้วเจอสองร้อยห้าสิบรีบจ่ายเลยนะ
อ่ามีคนบอกว่าได้หกสิบบาท
เห็นไหม
ได้สามสิบเจ็ดบาท
ว้ายเห็นไหม
ๆว้าย เธอจะไม่ซื้อได้ไงอ่ะ เธอได้เซรั่มไป นี่อีกอ่ะ เท่าไหร่ห้าร้อยมลครึ่งโล
เดี๋ยวจะหาว่าขิงอาจจะหาว่า
ครึ่งโลเลย
ได้สามสิบเจ็ดสั่งแล้วจ้า
ว่าแบบ
ครึ่งโลแล้วสบู่อีก
เออรอด
เออ
ในราคาเท่าไหร่นะสามสิบเจ็ดบาท
อืม
แม่ไม่กดได้หรอ
เออ
แม่ต้องกดเพิ่มเมเบิลสองไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เลิศเนาะ
เราจะต้องเสียการที่แบบเราเป็นลูกค้าใหม่
เหมือนกินกะเพราหน้าปากซอยเลยสามสิบเจ็ดบาท
เธอซื้อไปเลยอย่างนี้นี่
ใช
อ่ะ
เห็นปะ
่
สามสิบเจ็ดบาทยังกินกะเพราไปได้เลยตอนเนี้ยอะ
เออ
ได้จริงค่ะ
แล้วใช้ได้นานถึงหนึ่งถึงสองเดือนนะคะ
น่ะ เออ
คุ้มมาก
แนะนำว่าวันเนี้ย
อ่ะ ได้แล้วอุ้ยสี่พัน
ใครที่เป็นสายตุนก็คือต้องรีบตุนเลย
อืม เพราะว่าอะไรคะเฮีย
เพราะ
จะปรับราคาแล้วนะ
เดือนหน้าค่ะพี่บุ๋ม
ใช่เดือนหน้าปรับราคาแล้ว คืออย่างนี้มิสแกรนเนี่ย
เธอ
น้องไผ่หลิวเอย
ที่เป็นพรีเซนเตอร์
เชอ
ใช
ใช่ไหมคะ
เอมเอยใครอีก
่
พิมจิ สแน็คไผ่หลิวใครอีก
อุ้ยได้ร้อยหนึ่งละ
อิงฟ้าชาลอต
อิงฟ้าชาลอ่ต
ใช
เนาะ
เขาขายร้อยเก้าเก้าเธอเป็นใครเธอขายร้อยเดียว
ว้าย
ทำไมอ่ะ
เอ้า
นางไลฟ์
ทำไมล่ะฉันถามไงว่าทำไมถึงขายร้อยเดียว
ไม่วันเนี้ยแข่งแข่งกันช็อตไมค์เวอร์ ฉันพูดอะไรอ่ะ พวกเธอก็ช็อตไมค์ฉันตลอด
เพราะอะไรรู้ป่ะกำลังว่าทำไมฉันกดแล้วฉันยังไม่ได้วะ
เออ
วันนี้มีแต่คนอารมณ์ดี
ต้องเป็น account ใหม่
ร้อยยี่สิบเจ็ดซื้อบ่อยแหละ
เออ
มาวันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะคะโดยที่
พี่ด้าบอกกดแล้วห้า
ว่า
ให้พี่แก้มบุ๋ม
เซต
ใคร
เนี่ย
พี่นิด้า
พี่ด้าแม่รถ
เราจะให้พี่แก้มบุ๋มทบทวนโปรพร้อมสรรพคุณใหม่ ตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่ม
เนี่ยนะเราอะ
เออ
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละ
โยนไปเลย
อ่ะทุกคนฟังหนูนะคะ วันนี้นะจ๊ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
ตัวนี้หนูจะบอกว่า คือใครอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วเนอะว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแอปไม่ไม่ใช่แอปสิมะเขือเทศสีแดงใช่ไหมซึ่งตัวนั้นน่ะเคยใช้มาแล้วแล้วก็คือนานมากกว่าจะหมด ซึ่งตัวเนี้ยเขาออกมาใหม่ ให้จำไว้เลยว่าตัวนี้ตัวคือ BP ขวดสีส้มแบบนี้นะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะรวมแบบวิตามินเอาไว้เลย ก็คือมีทั้งคอลลาเจนไฮยา แล้วก็วิตามินซีอยู่ในนี้ ขวดหนึ่งเนี่ยครึ่งโล 500 ml ซึ่งเยอะมากๆ ปกติขายอยู่ที่ 990 บาท แต่ วันนี้เพลานี้ตอนนี้เดือนหน้าปรับราคาขึ้นแล้ววันนี้เอาไปแค่ 100 บาทถ้วน 100 บาทไม่พอ เอาสบู่ไปด้วย เอาไปจัดการนี่ผัดเซลล์ผิวร่างกายไม่ว่าจะเป็นข้อศอกข่าวต่างๆ ทุดที่ด้านอะไรอย่างนี้ได้หมดล่องขาล่องเขอได้หมดเลยก้อนได้ใหญ่แบบนี้แล้วกลิ่นหอมด้วย เอาไปเลยจ้ะซื้อขวดนี้ได้ก้อนนี้ไปฟรีๆในราคา 100 บาทเท่านั้น
หนึ่งร้อยบาท
แค่วันนี้กดตะกร้าได้เลยเดี๋ยวนี้
กดกระดิ่งให้ที
พี่ดิวเป็นไรทำไมมองพี่บุ๋มขนาดนั้น
เอ๊
ซึ่งนะซึ่งนะ
แล้วจะบอกว่า
คือเซตเดียวผ่านนะ
จะบอกอีกว่าตัวนี้ใช้ไปเรื่อยๆ เขาจะปรับสีผิวเราตามข้างๆที่เขามีให้แบบนี้
เออ
เออ
ที่สำคัญคือเขาซึมไวมาก
อ่ะ
ดูเขามีเม็ดบีดด้วยให้ดูอ่ะ ยังไม่จบยังจบ
เออ
ยังรีวิวไม่จบ
อ่ะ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 อันนี้คือฉากสำคัญค่ะทุกคน อัดหน้าจอเลยจ้ะ
นี่เห็นไหม
เออ
เนี่ยแล้วมันซึมเข้าผิวเลย
เอ อ
ก็คือผู้ชายก็ใช้ได้นึกออกไหมอันเนี้ยผู้ชายใช้ได้เลย
เออ
เพราะว่าผู้ชายจะไม่ชอบอะไรที่มันรำคาญเหนอะหนะรำคาญใช่ไหมแล้วประเทศไทยถ้ามันใช้เรียนเหนียวๆก็คือลุงลังอยากเฟี้ยงทิ้งแต่เนี้ยคือมันซึมเข้าไปแล้วเห็นปะแล้วใครจับเนื้อจับตัวก็รู้สึกอืมทำไมมันหอมแบบสดชื่นอ่ะมันแบบ
อืม อืม เออ
fresh จ้ะนึกออกไหม
โอเค จบยังคะ
อืมจบก็ได้
อ่า ทุกคนฉายาตัวแม่ไลฟ์สดฉันเชื่อแล้ววันนี้ก็คือไฟแลบ ไฟแลบเลยรีวิว
เธอไอค่ะอ่ะเธอไอวัดใครเอากดตะกร้ากดเลย
คนท้องใช้ได้ไหมคะ
เออ
คนท้อง
คน
คนท้องใช้ได้ค่ะ ใช้ได้นะคะ
สบู่อะ
แต่ถ้าผิวผิวแพ้ง่ายไม่แนะนำค่ะ
สบู่ สบู่คนท้องใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
อืม
คนคนท้องไปทุกวงการจริงๆ
อืม
กับคนให้นมบุตร
อุ้ยตอนนี้ฮอตไปสามร้อยสี่สิบห้าแล้วแม
ใช่ไหม
กบขายอะไรเราจะตามซื้อให้หมด
่ เออกบกบ
เออ
ขายคนเดียวเอาอยู่ โอ๊ย คือเราต้องลุกแล้วแหละเฮีย
ไม่ได้จ้า
พวกเธอ พี่บุ๋มเรา
มีขี้ใครใช้ได้ไหมคะ
มีขี้ไข่เนี่ยแหละค่ะตัวเนี้ย
อุ้ย ต้องรีบใช้เลย
ผ่านเซลล์เนาะ
ระเบิดขี้ไข่
เอาตัวนี้ไปใครมีขี้ใคร
พี่บุ๋มเมาส์มอยหน่อย
ตอก เธอจะให้ฉันเมาเรื่องอะไรเล่าสิ
นางร้ายอะ
อ่า
เร็วๆเมาส์มอยหน่อย เฮีย
ได้ดูไหมคะ พูดความจริงค่ะ
ได้ดู ได้ดู
อ่ะเอาความนึกคนได้ดูเป็นยังไงอยากถามอะไรบ้างดีกว่า
เออ
เอาคนได้ดู
อะไรเลยมันแซ่บมาก
แม่หนูทำงานเยอะ
มันฟาดทุกทุกครั้ง
คิดว่ามีสคริปต์ไหมคะที่นี่
เธอ ฉันทำงานเยอะให้อภัยฉันได้ไหมล่ะ
เออ
สคริปต์
แต่ว่าฉันมีคำถามนะ
แล้วพี่ว่าร้องไห้ อะไรคะ
อืมอืม
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้แต่ฉันจำได้พอดี
อืม เออเอออะ
นึกออกแล้วเดี๋ยวลืม
เออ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 อะ
คือนางเนี่ย ก็คือว่าไม่รู้ไปทำผิดอะไรไม่รู้ในกองถ่าย แล้วก็มีคนแบบไม่ชอบ
หอ
แล้วก็เกลียดกันไปเลย
อันนี้คือพูดไปเรื่อยหรือเปล่า
นางเคยพูด
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องมานานแล้ว
ที่ไหน
เรื่องมันนานแล้วพูดได้ไหม
ที่ไหน
พูดได้ไหม
เรื่องไหนวะคิว
จริง
เอา
ไม่เรื่องอันนี้หรือเปล่าที่พี่บุ๋มได้ละครอ่ะ
ตอนนั้นไง ที่เล่นละคร
เรื่องโดน
ไม่ใช่เรื่องนี้
ไง
เรื่องปลดอะเหรอ
ก่อนหน้านี้
ตอนเล่นละครเราก็
เฮ้ยคนเดียวกันไหม
เราก็เลิกรับงานไปเลยอ่ะ
เฮียเฮียคิดไปเองแล้วนะ
ไม่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนนางอ่ะคือคือไปกองไปอะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็เห็นสภาพแวดล้อมในกอง แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ
อืมอืม
โดนสกัดดาวรุ่งจากผู้ใหญ่
อืม
ใช่ไหม
แล้วก็เลยไม่ทำงานนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องต้องถามว่ามีเรื่องนี้ไหม
หึม หึม
กูไปเอามาจากไหน
เจโอบางทีเธอ
นี่ฉันจำได้
ไม่เธอเธอ
นางเคยให้สัมภา
เธอดูใน
ษณ์
TikTok เหรอเธอ
เขาบอกว่าล้างหน้าได้ไหมตัวสบู่อะเอาถูตัว
ไม่ไม่ฉันดูอะไร เอาไปเรื่องอื่นดีกว่าปะ
สบู่ไว้ถูตัวนะคะ สบู่เอาถูตัวนะ
เขาบอกว่าไม่ใช่แฟนเขาบอกว่าไม่ใช่
สบู่
เออไม่ใช่ก็ไม่ใช่ฉันจำผิด
ผิดเรื่องแล้วอ่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ล้างหน้าไม่ได้นะคะ
เออ
เอาไปถูตัวข้อศอกหัวเข่าตาตุ่ม
โย โยมานั่งนี่ดิ
ข้อศอกหัวเข่าตาตุ่ม
มาช่วยหน่อย
แต่กับผู้ชายอย่างเดียว
ยูมานี่มามึงอ่ะ
มานี่
พูดเยอะเร็ว
บรรดาบรรดา queen มีสคริปต์ไหม ไม่มีสคริปต์ค่ะ ไม่มีสคริปต์หนูพูดเลยว่าไม่มีสคริปต์รายการนางร้ายไทยแลนด์ไม่มีสคริปต์เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะให้เราทำอะไรบ้างในแต่ละ
ๆเออ
week
ทะเลาะกันจริงไหม
อืม
ใช่
จริงไหม
เราก็เลยวีนอ่ะเนาะ
ทะเลาะกันจริงไหม
ไม่เลย
จริงจริงมากเลยนะ
หนูด่าจริงอะ
อืม
ถ้าเห็นหนูด่าก็คือหนูด่าจริง หนูกวนตีนหนูก็กวนตีนจริง
เออ
ก็คิดดูหนูยืนอย่างเงี้ย
ไม่ชอบพาเข้าห้องดำกี่คนแล้วคะพี่บุ๋ม
ก็เบน ก็เบนบอกว่านี่น้องกวนตีนเหรอ
อืมอะไรนะ
พาเข้าห้องดำมากี่คนแล้วคะทีมพี่
ฉ่ำยกเว้นมิมเนาะที่ยังไม่ได้เข้า
มินยังไม่ได้เข้ามินเที่ยว
เออ
อื
นั่นแหละ ก็ด่าจริงค่ะ
ม
แต่ว่าก็นั่นแหละ ใช้ดีจริงค่ะขาว แต่ตอนทาแต่ดำมากพอใช้ไปหมดสองขวดขาวขึ้นเยอะมากเขาจะไม่พูดขาวๆนะ
อืมไม่เอานะคะ แต่คนไม่ลดเลย
สปอ โปรสบู่ยกโหลมียกโหลด้วยเหรอ
เฮ้ยสามสาม
ม
ขายีสามก้อนได้ไหม
สะมันมันเป็นโปร
เธอ
มันเป็นโปร
มีคนมีคนชอบสบู่ขนาดแบบยกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้ว
ตอน
ให้เขา
ไม่มีถัง
แรก
ให้เขาไปหาเอง
เราไม่มีถังน้ำมา
ตอน
เฮีย
ลองขัด
แรกไม่ขา
ให้เขาไปหาเอง
เข้าไปดูในที่ตับ
ย
แล้วไม่มีถังน้ำบ้างเหรอ
หาเอง
แล้วมีถังน้ำไหมคะเขาบอกว่าอย่าหาเรื่องได้ปะ
พี่บุ๋มอยากลอง
อยากรู้ไง
เออขอน้ำขอขอน้ำให้
ได้สิ
ขอขอน้ำหน่อย
ผมหน่อย
เออฉันเริ่มอยากรู้เลยว่าทำไมอ่ะเธอ
มีอยู่แล้ว
เธอสบู่มันดีไหม
คือสบู่
ผิวแพ้
เล่าสิ
มันเป็นกรดผลไม้แล้วก็เป็น AHA นะ
ง่ายผิวแพ้ง่ายไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราเน้นผลัดเซลล์ผิวโดยเฉพาะนะคะ ไม่แนะนำเลยผิวแพ้ง่ายคือห้ามใช้เลย
ได้โปรขวดละ 77 บาท
เธอเลิศเธอได้โปรดีกว่าฉันอีก
ว้า ย
เธอซื้อเลยเธอได้โปรดีกว่าอีก
พี่บุ๋มตอนเนี้ยฮอตไป 385 แล้วอะไรก่อน
เลิศ
พวกฉันไลฟ์สดยังไม่ถึง 10 นาทีเลยตอนเนี้ย
ช่วยปลอบประโลม
อืม
BP ไว้ใช้ทาผิวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช้ทาผิวค่ะ
มี
ใครใคร
ตอบพร้อม
คนถาม
อย่า
กัน
ว่าใช้ทาหน้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อย่าเลย เธออะไรที่เขาบอกว่าแยกให้ทาผิวก็ทาผิวทาหน้าก็ทาหน้า เซตเนี้ยวันเนี้ยคือทาผิว
มีคนถามว่าพี่พีทดูนางไลฟ์ทีล่าสุดยังคะตอนที่ร้องไห้
ดูนิดเดียวนางบอกว่าสงสาร
มันซึ้งมากๆเลยนะตอนนั้นอ่ะ
นางบอกว่าสงสาร
โอ้ ซึ่งจริง เห็นอันนั้นอะ
มาเอามาเลย เอามาเลย
ร้องไห้เป็นหมา <laughs> อะไรมาร้องไห้เหมือนหมาร้องไห้ตาแดงไม่ได้ร้องไห้แบบเล่นละครแต่ร้องไห้แบบเนี้ย คือแบบถ้าเปิดปากเราอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว มันร้องจริง
เขาบอกว่าสั่งครั้งแรกได้ขวดละ27 บาท
ว้าย
ยอด
ฉันจะขอลองถูสบู่ให้เธอดู
เลิศ
เออ
ได้หรือไม่
ได้ค่ะแม่จัดไปค่ะ
ได้ค่ะ
ถอดแหวนแล้วเตรียมเตรียมเร็วเตรียมวิ่ง
ได้เลยค่ะทุกคน
เต็มวิ่งเลยเหรอ
คิวขโมยแหวนทำไมอะอย่าใส่แหวนเออไม่ได้ เอานี่ของไว้นี่
ถ่ายเลย มาเลย
คิวมันร้ายนะคะ มันจะแย่งไม่ผิดทุกคนทุกคนในไลน์ไปจัดการคิวคิวมันจะใส่แหวน
แหวนหมองอ่ะเราเอา BP ลองขัดแหวนนะ
นะ
เขาขัดเดียวผิวเขาขัดแหวน
ได้ปะลองขัดแหวนได้ปะ
มันหมองอะ
ขอปอสบู่ยกโหลหน่อย เธอซื้อสามขวดมันก็คุ้มอยู่ดี ปกติสบู่เท่าไหร่ร้อยยิบเก้าบาท เธอซื้ออันเนี้ยสามขวดเธอได้สบู่สามก้อนคุ้มกว่าเหอะอะสบู่ไปไหนอะคะ นี่อ่ะสามอันไปอืมเดี๋ยวดูแบบนี่นี่มันเล่นขายของอะ <laughs> อ่ะนี่เธอ เซตนี้ไม่ถึงสามร้อย
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองร้อยเก้าเก้าเห็นแบบแวบๆเมื่อกี้สองร้อยเก้าเก้า
หรอ เธอแอบลดราคาอีกแล้วหรอ
อืม
เธอลดอีกบาทหนึ่งหรอ
ใคร ไหนขอดูสิ
เธอลดหรือเปล่า
ก็เห็นอยู่อะ
ไม่รู้
เอาไม่รู้ โอ๊ย
ค่ะ
เนอะ
แล้วเอาไปปักตะกร้าอย่าลืมเอาไปปักตะกร้านะคะอย่าลืมเอาไปปักตะกร้า
อ๋อเหรอ
อ่ะพี่บุ๋มฟอกสบู่เลย
อ่ะฉันจะลองสบู่
อ่ะลองสบู่
ค่ะ
คิวแขนมาดิเอาแขนแขนคิวมาด้วย
แม่ อ่า
โอ้มือก็ยาวเท่าใบลานซะด้วย
เอา
ดูเด็ดู
ยืนได้นะคะ พี่บุ๋มยืนได้นะ
เอาแผงลงข้างๆสิ
ฉันจะลองฉันเองจะจะยุ่งอะไรกับฉัน
เออ เออ
เอาแขนคนข้างๆสิ
แต่ดูสิว่าสบู่มันฉ่ำป่ะ
เฮียเอาแขนคนข้างๆสิเขาต้องการที่จะ
จ้ะ
อ่ะหอมสาว
เขาต้องการที่จะแกล้งฉันเฮีย
ไม่แก
เนี่ยแล้วเวลาเราถูสบู่ใช่ป่ะเราก็ถูตามข้อศอกแล้วก็พอกทิ้งไว้
อื
วิธีการเนาะ
ม อันนี้ก็คือสังเกตได้เลยนะว่าจะเป็นฟองสีส้มๆนะคะ เพราะว่าเราใส่วิตซีแน่นมากแม
อันนี้ไง นี่ไง
่
เออว่ะ
อืม
สีส้ม
มันจะรู้สึกยิบยิบๆนะพี่บุ๋มเพราะว่ามันเป็นเออมันจะแบบผลัดเซลล์ผิวอะ AHA จากผลไม้
อ่าเป็นกรดผลไม
ฉันกว่า
ใช่ค่ะ
้อ่า
เขาจะบอกฉันเห็นปะ
ฮะ
ฉันถูไปเกินครึ่งก้อนละ
ฮะ
กว่าเขาจะบอกฉันก็ฉันถูไปเกินครึ่งก้อนคิว
อืม
จริงที่เขาก็แกล้งฉันอยู่นะ
เออ
เธอฉันจะสอน
แล้วก็จะสังเกตได้ว่าคือฟองเยอะ
ทุกคน
อ่ะ เห็นป้าเป็นสีนี้
เออ
มีสองวิธีให้เลือก
ยังฉันจะพอกไว้ก่อน
ฟองก็คือ
จะฟอกทิ้งไว้สามนาทีก็ได้ หรือจะล้างออกเลยก็ได้
เริ่มแย่งกันพูดละ
เอา
มันเป็นเนื้อครีมเห็นไหม มันเหมือนเนื้อครีม
คือคลิปแย่งพูดกันเลย
เออแย่ง
ลด
เฮ้ยน่าใช้อ่ะ
ใช่ไหมคะ
เออ
กลิ่นหอมไหมคะแม
ใช้อยู่ค่ะใช้ดีจริง่หอมด้วย
ถ้าไม่ดีจริง
สบู่
ลูกค้าไม่มาถามหาซื้อยกโหลหรอก
อ๋อ
จริงคอมเมนต์
เออ
เธอวันนี้ วันนี้เธอเอาไปเลยเนี่ย เซตเนี้ย เพราะว่าเดือนหน้าเขาขึ้นราคาแล้วแก เอาตัวนี้ไปด้วย พอฟอกเสร็จใช่ไหมพอสบู่เสร็จแล้วเธอก็เอาดีไปทาบำรุงต่อ เธอจะมาฟอกเสร็จแล้วไม่ทาครีมไม่ได้
อืม
ไม่บำรุงต่อไม่ได้
อืม อืม
ไม่ไม่คันนะ
ไม่คันใช่ไหมคะ
หรือว่าผิวฉันคัน
ไม่ไม่ใช่เพราะแสดงว่าเป็นคนที่ผิวปกติ
เออ
ไม่แพ้ง่าย
ใช
ใช่ เพราะว่าดูแลผิวดีค่ะ
่
เนี่ยยังปกติไม่ไม่รู้สึกอะไร
อ่า
ใช่
ถึงสามนาทีอะคะ
แต่บางคนแพ้ บางคนไม่เคยอาบน้ำเลยไงพอพออาบน้ำก็
ไอคิวไง นี่นี่นี่คนนี้คนเนี้ยอาบน้ำแล้วจะแบบอ้าวอย่างเงี้ย
ยิบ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 
อ่ะลองลองลองละลอง
เห็นด้วย
นางอาจจะเป็นสาวญี่ปุ่นไงสามวันอาบน้ำที
ล้างออก
บำรุงสองขอดสบู่หมดก่อน
ว้าย
เออ
เธอซื้อไปอีก ซื้ออีกไม่ได้หรอซื้อ
เรื่องจริง
ไม่ต้องตุนเพราะว่าเดือนหน้าปรับราคาแล้ว
ก่อน
เรื่องจริงที่สบู่จะหมดก่อนเซรั่ม
รีบกดเอ้ยวันนี้วันสุดท้ายไหมเธอ
ไม่ไม่วันนี้ยี่สิบเก้าอยู่
ยี่สิบเก้าอ๋อพรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่งนะ
สองวันค่ะสองวัน
ใช่
สองวันเหรอเอออ่ะสองวันก็ได้
อุ้ยคือแบบดีเห็นไหมพี่บุ๋มเห็นไหมมันเป็นเนื้อครีมขาวขึ้นเลยอ่ะ
ดูดิ เห็นปะ สมมติว่าเธอก็
นี่
เพราะสบู่มันแน่นมาก
ขัดฉี่ ขัดฉี่ว่าขัดขัดขัดเขาเรียกไงนะขัดอะไรนะ ขัด ขัดอะไรนะ
ที่คาย
สี
เออขัดสีสวีวันใช่สับแก่อะโทษที
แต่สีสวีวัน เออ โอเค
นี่เห็นปะดูดูความเข้มข้นเขา
จะเป็นแบบเนื้อ creamy creamy
วันนี้เซอร์ไพรส์มากนะ ไม่คิดว่าพี่บุ๋มจะกล้าลอง
เซล
test สบู่ให้เราดู
ทำไม
เออ
เซรั่มใช้ตัวไหน เซ
เซรั่ม
เอ้ยใช้ตอนไหนพูดผิด
อ่ะ
เช้า
หลัง
พอพออาบน้ำเสร็จเช้าเย็น
เย็น
เธออาบน้ำตัวเธอเปียกน้ำทุกอย่างออกเมื่อไหร่เธอใช้เซรั่มทับไปเมื่อนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
แต่ถ้าคืนกลางคืนเธอไม่ได้อาบน้ำเธอก็ไม่ต้องทาหรือเธอจะทาแล้วไม่อาบน้ำก็ได้
เออ แต่มีคนบอกว่าสองวันอาบน้ำทีทาได้ไหมคะ
ทาได้สิคะ ก็จะหมดช้ากว่าคนอื่นมันพิเศษ
ได้
ก็คนไม่อาบน้ำก็ทาชโลมไปเลยเพราะว่ากลิ่นมันหอม
ไม่ พวกเธอฉันจะบอกว่ากลางวันน่ะทากันแดดด้วยนะ
ชุดหนึ่งใช้ได้นานไหมเซรั่ม500 ml ค่ะ 500 ml
เออ
เดือน
ครึ่งโลง่ายๆคืออันเนี้ยเซรั่มเนี่ยครึ่งโลใหญ่แบบนี้
ครึ่งโลนะเธอ ใครสั่งไปสองเซตก็ได้ไปโลนึงอ่ะช่ำๆ
เดือนหนึ่งเลยนะแม่
เนี่ยอะ ค่าส่งก็ไม่คุ้มแล้วโลนึงเนี่ยอะค่าส่งก็แพงแบบเนี้ย
เธอค่าส่งปกติที่ไม่ใช่ TikTok อ่ะ
เนี่ย
กล่องละแปดสิบบาทนะ
คุมไม่ได้
จะแพงเท่าเท่าเซรั่มแล้วนะค่าส่ง
เอ อ แฟนคลับอวยนะ
ว้าย
จ้างน้องแก้มไม่ผิดหวัง
เออ
เออ
ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตที่ 469 แล้วค่ะ
เออ
อยากให้
เลิศ
โอ้ my god โอ้
พี่พักกับพี่อุ้มมา
my god
คือใครอ่ะ
ใครคะ
หืม
ใครคือพี่พัดกับพี่อู
อ๋อ
คือใครอ่ะ
เล่าสิ
เล่าสิ
อ่าครอบครัวแม่ปลาเขาอ่าเขาเลิกกันไปแล้ว
พี่บุ๋มพี่บุ๋มน่าจะไม่รู้จัก พี่บุ๋มไม่รู้จัก
ยิ่งจะไม่รู้จักกันอยู่ดิไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่ต้องอยากรู้หรอก
อ้าวทำไมเราไม่รู้จักเราทุกคนรู้จักอ่ะ
อุ้ย ใสมาก
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ